สวัสดีครับมาชม ใบเรียงเบอร์เซียนพันธุ์แท้นะครับ เซียนพันธุ์แท้มาแล้วครับ ก็นี่เป็นผลงานของสองมกรานะครับ เจ็ดศูนย์หกหนึ่งหกนะครับ มาดูงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับแนวทางนะครับวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับ ให้เด่นห้านะครับ ห้า สี่ ห้า เจ็ด เด่นหกก็หก สี่ หก เจ็ดนะครับ ดูด้านด้านล่างด้านล่างก็ไม่มีอะไรครับ มาดูด้านหลังนะครับว่า ให้อะไรมาบ้างนะครับ มีอะไรน่าสนใจเอ่ย คุณพระช่วยนะครับ ร้อยหมื่นความคิดหรือจะสู้ลิขิตสวรรค์นะครับมี ศูนย์ สอง ห้า แปด เก้านะครับจับเอานะครับ นี่เป็นเลขเด็ดนะครับ เลขเด็ด เลขเด็ดเด่นหนึ่ง เด็ดยอดนะครับหนึ่งกับหกครับมีหนึ่งสองหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก หนึ่งห้า เอ้ยไม่ใช่ครับ หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหกสองหกห้าหกเจ็ดนะครับ เด็ดโคนก็เป็นสองกับสี่นะครับสองกับสี่ มีสองศูนย์นะครับ สองศูนย์สองสามสองแปดสี่ศูนย์สี่สามสี่แปดนะครับ อันนี้ เลขเด็ดขุนคลังนะครับเด่นห้ากับเจ็ดนะครับ มาดู ศิรามณีเด่นเก้านะครับเก้า เก้าศูนย์เก้าห้านะครับเด่นหนึ่งก็หนึ่งสี่หนึ่งแปด นางฟ้าให้โชค นางฟ้าให้โชคเด่นสองครับ หนึ่งสองสี่สอง ห้าสองเจ็ดสอง ฟ้ากับดินนะครับดินเนี่ยเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดแปด ด้านหลังเป็นของกุมารทองนะครับ กุมารทองจะเด่นแปดนะครับ แปด แปดศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ด เก้าแปดห้านะครับ แรงจริงไม่ใช่แรงเยอะนะครับเด่นศูนย์กับสามนะครับมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เจ็ดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหนือนะครับใต้ก็เป็นห้ากับเก้านะครับ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด พ่วงปิดบัญชีเด่นแปดนะครับพ่วงปิดบัญชีเด่นแปด แปด เจ็ด แปดนะครับห้า เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สาม แปด เจ็ด แปด เก้า แปด ด้านล่างก็มี เซียนบวยเด่นห้านะครับเซียนบวย เด่นห้ามีห้าศูนย์ห้าสาม ห้าแปดห้าเก้านะครับ เทพปัญชายเด่นสี่ครับสี่หนึ่งสี่แปดสี่เก้านะครับ แล้วก็มี มังกรหยกนะครับเด่นเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหนือนะครับใต้เป็นเด่นสามนะครับหนึ่งสามสี่สามหกสามแปดสาม เก้าสามนะครับ เทพบัญชานี่ เด่นสองครับสองศูนย์สองสี่สองเจ็ด เพชรบางกรวยเด่นศูนย์นะครับ สามศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์นะครับ มาดูเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเจ้าแม่ตะเคียนปิดท้ายนะครับ เด่นหกนะครับ เด่นหก รองศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ มีหกศูนย์หกห้าหกเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็น แนวทาง สิบเจ็ด มกราคมนะครับของเซียนพันแทนนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ ขอบคุณที่รับชมฝากกด ไลค์ Subscribe เพื่อเป็น กำลังใจให้แอดมินด้วยนะจ๊ะ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ